Test test หนึ่งสองหนึ่งสอง แล้วก็แล้วก็ไม่มีคนคอมเมนต์นะว่า เสียงชัดไม่ชัด แล้วก็แล้วก็ไม่มีคนคอมเมนต์นะว่า เสียงชัดไม่ชัด แล้วก็แล้วก็ไม่มีคนคอมเมนต์นะว่า เดี๋ยวนะ คอมเมนต์ผู้เพื่อนขอหน่อยออกมาแป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยวนะ คอมเมนต์ผู้เพื่อนขอหน่อยออกมาแป๊บนึง แป๊บนึง โอเคมาแล้ว พอดีงานเข้านิดหน่อยโทษทีนะ เฮ้ยเสียงโค ต้องปิดเสียงตรงไหนวะเนี่ย โอเคมาแล้ว Test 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 หนึ่งสองหนึ่งสอง เสียงอะไรวะ Test test ปิดเสียง speaker จากเดสก์ท็อป หนึ่งสองหนึ่งสอง เสียงเลย ปิดเสียง speaker จากเดสก์ท็อป
หนึ่งสองหนึ่งสอง
เซตเสียงสิบนาทีแล้วเนี่ย แป๊บ
เสียงสิบนาทีแล้ว
Output Audio Microphone Audio Video โอเคมาละ เสียงไม่เอ็กโค
โอเคมาละ เสียงไม่เอ็กโค
ต่อนะครับ เรามาส่องหุ้นในกลุ่มเจ็ดนางฟ้าก่อน หุ้นในกลุ่มเจ็ดนางฟ้าคือ
เรามาส่อง
หุ้นเทคโนโลยีอย่างเช่นพวก
ในกลุ่มเจ็ดนางฟ้า ในกลุ่ม
เอ ไอ อย่างเช่น NVIDIA นะครับก็
เทคโนโลยีอย่างเช่นพวก เอ ไอ อย่างเช่น
ต้องปิดเสียงในนี้ก่อน
NVIDIA นะครับก็ เอ ไอ อย่างเช่น ต้องปิดเสียงในนี้
NVIDIA มาดูที่ NVIDIA ก็ ตอนนี้ใครซื้อตอนนี้ก็อาจจะติดดอย ติดดอยก็คือ ได้ต้นทุนที่ราคาแพงนะครับ ส่อง NVIDIA แป๊บ ใช้ Time Frame เป็น Time Frame Day นะครับ ตอนนี้ราคาประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ นะวะ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ก็ถือว่า ถ้าเข้าตอนนี้ก็ดอยนะครับ โอ้ ลิงก์มิจฉาชีพมาเลยเว้ย มาส่องที่ NVIDIA นะครับ ที่ทำเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรนะ การ์ดจอปะ ที่ประมวลผล ตอนนี้ราคาขึ้นไป หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ตาม NVIDIA เท่าไหร่ เพราะว่า ส่วนมาก ติดตามแต่ Google ในกลุ่มเจ็ดนางฟ้า แล้วก็ Tesla กับ Apple ตอนนี้ถ้าเข้า NVIDIA ตอนนี้ก็ อาจจะติดดอยนะครับ มาดูที่ Google ดีกว่าลูกรัก เพราะว่าเราก็ เป็น partner กับ Google ก็คือการทำ YouTube นะครับ สำหรับการใช้งานแอปพลิเคชัน Webull ทั้ง ในมือถือนะครับ ผมสอนวิธีใช้ตั้งแต่ การ สมัครใช้งานการแปลงเงินบาทเป็นดอลลาร์ การแปลงเงินดอลลาร์เป็นเงินบาท แล้วก็ การซื้อหุ้นขายหุ้นการถอนเงินเข้าธนาคารหลังจากที่ขายหุ้น ไว้ใน Playlist Webull แล้วครับ Google ก็ กำไรนะครับ อันนี้ พาดูราคาก่อนเปิดตลาดครับ เดี๋ยววันหลังจะพามาดูใช้ TradingView ซึ่งสามารถดูงบการเงินได้
เรา
อันนี้ที่ที่เกียจเปิดหลายจอนะครับ
ซึ่งสามารถดู
Google ก็คือ จี โอ โอ จี แอล ก็มีรายได้จากค่าโฆษณาตามเว็บไซต์แล้วก็ YouTube นะครับ ซึ่งเอเจนซี่หรือว่าบริษัท
การโฆษณา
ที่ผลิตสินค้าก็จะมา
เอเจนซี่หรือว่า
ลงโฆษณากับ Google แล้วก็ Google ก็จะแบ่งรายได้ให้กับพวก
ก็จะมา
ยูทูบเบอร์
โฆษณา Google แล้ว
นะครับ
Google
อันนี้พูดในมุมมองของ ยูทูบเบอร์คนหนึ่ง แล้วก็ เอ ไอ ของ Google ก็คือ Gemini นะครับ ซึ่งสามารถ ค้นหาข้อมูลแบบละเอียดได้ขนาดตัวฟรีนี่ก็ ใช้ดีแล้ว แล้วก็ถ้าเป็นตัวโปรก็คือ วี โอ สาม นะครับ ซึ่งสามารถ สร้างวิดีโอความยาว แปด วินาทีได้
ซึ่งสามารถ สร้างวิดีโอความยาวแปดวินาทีได้
แต่มาดูหุ้นลูกรักผมดีกว่า ก็คือ Roblox หรือ อาร์ บี แอล เอ็กซ์ เดี๋ยวนี้เด็กเริ่มมาเล่นเกม Roblox นะครับ ที่เป็นเกม สี่เหลี่ยมคล้ายๆกับ Minecraft นะครับ แล้วก็เราสามารถสร้างแมปได้เองด้วย มันจะเป็นแมปสี่เหลี่ยม ที่ตัวละครเป็นสี่เหลี่ยม ก็เคย stream Roblox เมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้วนะครับ แมป Blox Fruits ที่เป็นแมป One Piece ตอนนี้ราคาหุ้น Roblox ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ต่อหนึ่งหุ้นนะครับ แล้วก็เคยขึ้นไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ อันนี้เป็น time frame ก็คือ หนึ่งแท่งเทียนเท่ากับ time frame ก็คือหนึ่ง หนึ่งแท่งเทียนเท่ากับหนึ่ง week หรือหนึ่งอาทิตย์นะครับ
เทียนเท่ากับ time frame ก็คือ เทียนเท่ากับหนึ่งวีหนึ่งอาทิตย์
อ่ากลับไปที่รายการโปรด เพิ่ง กลับมาไลฟ์ตะกี้เสียงมันเอ็กโค เสียงไมค์มันเอ็กโค
กลับมาไลฟ์ ตะกี้เสียงมันเอ็กโค เสียงไมค์มันเอ็กโค
มาดูที่ Tesla ครับ Time Frame จะใช้เป็น Time Frame Week ตลอดครับ Tesla ชื่อหุ้นก็คือ ที เอส แอล เอ นะครับ ก็ ช่วงที่ อีลอน มัสก์ที่เป็น ซี อี โอ ของ Tesla ไปช่วยโดนัลด์ทรัมป์ที่เป็นประธานาธิบดี อเมริกา
เทสลาช่วยโดนัลด์ทรัมป์ที่เป็นประธานาธิบดี
ชนะเลือกตั้งนะครับ ก็ หลังจากที่อีลอนไปช่วยหาเสียงก็ราคาขึ้นไป สี่ร้อยแปดสิบแปด ดอลลาร์ต่อหนึ่งหุ้นนะครับ แล้วก็ พอหลังทรัมป์ชนะเลือกตั้งแล้วอีลอนก็ถอนตัวจาก การสนับสนุนทรัมป์ก็ทำให้ หุ้น Tesla หรือ ที เอส แอล เอ ก็ลงมาประมาณ
หุ้นเทสลา
สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับ แล้วก็เด้งตอนนี้อยู่ที่ สามร้อยสามสิบห้า นะครับ
สองร้อยห้าสิบ ที่สอง
Apple ก็นิ่งๆนะครับ หุ้น Apple ก็คือ เอ เอ พี แอล นะครับ แล้วก็ปีนี้ iPhone สิบเจ็ด จะออก Apple หุ้น เอ เอ พี แอล นะครับ ก็ ในรอบหนึ่งปีล่าสุดราคาหุ้น Apple หรือหุ้น เอ เอ พี แอล เคยขึ้น ไปสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ ดอลลาร์ต่อหนึ่งหุ้น แล้วก็ดิ่งลงมาอยู่ที่ ตรงนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตอนนี้ก็เด้งมา สองร้อยสามสิบ นะครับ หุ้น Apple หรือชื่อย่อก็คือ เอ เอ พี แอล ก็ ทำเกี่ยวกับการขายฮาร์ดแวร์ แล้วก็ซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์ที่เป็น อุปกรณ์ที่จับต้องได้คือ iPhone iPad MacBook iMac แล้วก็ปากกา Apple Pencil ที่ใช้กับ iPad แล้วก็มีระบบปฏิบัติการของตัวเองก็คือ iOS
ก็มีระบบ ปฏิบัติการของตัวเองคือ iOS
มาดูตัวต่อไปคือพี่มาร์คนะครับ ผมซื้อทันตอนมันลงไปตอนปี สองพันยี่สิบสอง ไง
ขั้นตอนลงไป
ทุนประมาณ
สอง
สามร้อยสี่สิบ ดอลลาร์
ทุนประมาณ
ที่ที่มัน ที่มันลงไปนะฮะ
สามร้อยสี่สิบดอลลาร์
เห็นไหมว่าตอนปี สองพันยี่สิบสอง ที่ราคาหุ้น
ลงไป
ทั่วโลกเพราะว่า
แต่ว่าตอน
มีโควิดแล้วก็ราคาหุ้นทั่วโลกตกนะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก่อนมีโควิด
โควิดแล้วก็
ราคาหุ้น Meta เอ็ม อี ที เอ หรือ Facebook เนี่ยจากราคา สามร้อยห้าสิบ ครับก็
เมตา เอ็ม อี ที เอ
ลงมาที่ประมาณ เก้าสิบ ดอลลาร์ก็เด้งขึ้นมา
ก็ ลงมา
ผมไปเข้าทันตอน สามร้อย ดอลลาร์
สิบดอลลาร์ก็เด้งขึ้นมา
ครับ ตอนนี้ก็เด้งขึ้นมา แปดร้อย ดอลลาร์
สามร้อยดอลลาร์
คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ
มาแปดร้อยดอลลาร์
อันนี้เป็นราคาก่อนตลาดเปิด ซึ่งหุ้นอเมริกาก็เปิดตลาดวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา สองทุ่มครึ่งถึงตีสามสำหรับช่วงนี้นะครับ
เวลาสองทุ่มครึ่งถึงตีสามสำหรับช่วงนี้
อุ๊ย ขาตั้งมือถือตก เป็นการ ไลฟ์แบบเรียวๆมากเลย
การ ไลฟ์แบบเรียวๆมาก
ใครมีคำถามอะไรก็ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ การใช้งานแอปพลิเคชัน Webull ผมก็ได้ทำ playlist
สามารถคอมเมนต์
Webull ไปแล้วนะครับ
การใช้งานแอปพลิเคชัน
ในช่อง YouTube นี่แหละ
รีวิวไปแล้ว ในช่องยูทูบเนี่ย
ไม่ได้ไลฟ์ใน YouTube ประมาณ สอง ปีนะครับ แต่ก็ทำคลิปลง YouTube เรื่อยๆอยู่
ไม่ได้ไลฟ์ ประมาณสองปี แต่ก็ทำคลิปลง YouTube เรื่อยๆ
โอ บี เอส ก็ประมาณนี้นะครับ Roblox ก่อนเปิดตลาดก็ลบ สองเปอร์เซ็นต์ ชิวๆ
ก็ประมาณ โลบอกก่อน
ไว้จะ มาไลฟ์แบบนี้วันต่อไปนะครับ ก็ฝากกด ติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ การลงทุนในหุ้นอเมริกาได้ ซึ่งตอนนี้ผมใช้สองโบรกเกอร์คือโบรกเกอร์ Dime ซึ่งสามารถซื้อขายหุ้นอเมริกาได้ที่ขั้นต่ำ ห้าสิบบาท แล้วก็โบรกเกอร์ Webull ซื้อขายหุ้นอเมริกาได้ที่ขั้นต่ำ ห้า ดอลลาร์
แล้วก็
ไปแล้วนะครับ
ซื้อขายหุ้นอเมริกาได้ที่ขั้นต่ำห้าดอลลาร์ ไปแล้วนะครับ
ลองเซตระบบ